สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาในเที่ยวนี้นะคะสนุกสนุกกับคลิปนะคะเขาเรียกว่า Pick a Card Random นะคะนั่นหมายความว่าเรามาเลือกกองไพ่กันนะคะเพื่อเป็นการเสี่ยงทายนะคะหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหรือสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จหรือไม่จะเน้นสี่เรื่องหลักนะคะพี่น้องจ๋านะก็จะมีในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะและก็เรื่องอื่นๆที่ไพ่ทักนะคะก็จะบอกให้หมดเลยค่ะมีไพ่สองกองนะคะให้พี่น้องเลือกนะคะกองที่หนึ่งนะคะเป็นกองสีเขียวอ่อนนะคะกองที่สองเป็นสีเขียวเข้มนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องนะคะอธิษฐานจิตนะคะถามไพ่ยิปซีนะคะในใจนะถามเรื่องของอะไรนะคะครอบคลุมเฉพาะ นะคะเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะถามไพ่ดูเราจะมีโชคมีลาภไหมการงานที่จะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบไหนหรือคนที่เข้ามาในณขณะนี้เขาจริงใจกับเราหรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋านะ <laughs> นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการนะคะแนวทางเท่านั้นหรือเสี่ยงทายนะสนุกสนุกอย่าไปซีเรียสเครียดกับมันนะแต่เมื่อเราอธิษฐานจิตและเลือกแล้วกองนั้นจะเป็นของเราและถ้าสมมุติว่าดีด้วยพี่น้องก็นะคะคอมเมนต์หน่อยรับคำทำนายนะคะหรือถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่รับคำทำนายไพ่กองนี้เรื่องนี้ไม่ใช่ของเรานะคะสนุกสนุกกันนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาทำนายดวงนะคะอ่าประจำเดือนตุลาคมกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะกับพี่น้องนะคะที่เลือกกองไพ่ทั้งสองกองค่ะมาดูกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ป้าหมอขออนุญาตนะคะจับไพ่จำนวนนะคะสิบใบนะคะพี่น้องคะนะจำนวนสิบใบเอาผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งกองสีเขียวอ่อนนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะจำนวนสิบใบนะคะดูว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะจิตใจนิ่งๆนะคะพี่น้องขานะนิ่งสงบนะคะเราจะได้ออกมาแม่นยำนะคะออกมาแม่นยำเป็นแนวทางได้นะอ่าสามแล้วนะคะพี่น้องขานะสามสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แปด เก้าแล้วก็สิบค่ะเอาละค่ะนะคะ อ่านี่รวบมาเข้ากองนะเอากองสีเขียว นะคะสีเขียวอ่อนไปละ นะคะนี่เลือกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องฟังคำทำนายนะคะ ป้าหมอจะเปิดทีละใบนะคะจะเปิดทีละใบนะคะอ่าสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งนะคะก็จะขึ้นสามดาบ สามดาบนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเดือนตุลาคมนั้นพี่น้องระมัดระวังนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องนะเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะนั่นหมายความว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะในเรื่องของความดันไขมันนี่อย่างนี้แล้วก็หัวใจนี่ประมาณนี้นะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยหรือใครที่จะไปตกแต่งร่างกายเสริมอะไร เลี่ยงไปก่อนก็จะดีก็บอกว่าจะอักเสบนะคะพี่น้องนะคะที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะเฉพาะเดือนตุลาคมเท่านั้นนะคะพี่น้องนะใบที่สองทักเรื่องอะไรอ่าทักเรื่องของความโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะพี่น้องคะที่อยู่อาศัยบ้านช่องพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งในเดือนตุลาคมมีโอกาสขึ้นบ้านใหม่ได้ด้วยหรือซื้อบ้านซื้อช่องได้หรือโชคดีในส่วนของเอ่อในเรื่องของกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวได้นะคะพี่น้องคะถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะสำหรับสี่ สี่ไม้เท้านั่นเองค่ะต่อไปใบที่อ่าเยี่ยมมากตบมือให้กับพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะเรื่องของโชคลาภขึ้นค่ะนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องของนะคะทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องจ๋านะโอ้ยเยี่ยมมากเลยนะคะมีโชคมีลาภในเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะเจ๋งมากเลยไปแล้วนะคะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะมีโอกาสที่จะนะคะเหมือนทุกขลาภหน่อยนึงนะคะพี่น้องนะมีโอกาสที่จะไปหาหมอนะคะแต่ว่าสำหรับหกดาบนั้นใครที่ไม่สบายอยู่ก่อนหน้านี้ก็นะคะเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะอ่าถ้าหมอนัด หมอก็จะนัดห่างๆแล้วนี่ว่าอย่างนี้นะสำหรับหกดาบนะจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่หน่อยหนึ่งนะคะไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้และก็นะคะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะและดีนะหนุนด้วยนะคะหรือพี่น้องบางท่านก็อาจจะเข้าไปในลักษณะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบวชนะคะการบวชนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเกี่ยวกับออกพรรษาได้ด้วยอ่ะเอาว่าอย่างนั้นหรืออย่างไรนี่นะคะเกี่ยวข้องกันนะคะในลักษณะที่นะคะในเดือนตุลาคมเนี้ยในเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยจะดีมากเลยนะคะทำบุญให้ทาน เจอคู่แท้นะคะเจอคู่แท้และมีเกณฑ์อาจจะเออเขาแต่งงานกันหรือเปล่าก็แต่งได้นะคะพี่น้องค่ะนะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะนะคะฉะนั้นแล้วดีเยี่ยมเลยหรืออาจจะมีบุตรก็ได้นะคะมีเด็กมาเกิดก็ได้นะแต่งงานแล้วนะคะแต่งงานแล้วบางท่านหลายปีแล้วยังไม่มีบุตรไม่มีลูกปรากฏว่าในเดือนตุลาคมนั้น นะคะถือโอกาสที่จะมีลูกแล้วนะคะนี่ว่าอย่างนั้นเลยนะไพ่ออกมาแบบนี้นะคะและก็ยังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆนะคะควบคุมนะคะดูแลบริวารกิจการของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ประสบความสำเร็จสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนั่นเองค่ะ โอเคเยี่ยมมากเลยนะคะดีดีหลายตัวนะคะนี่และก็บางท่าน ก็อาจจะรอจังหวะรอโอกาสรอขยับขยายในส่วนของกิจการการงานได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะนี่หรือไม่ก็อาจจะนะคะ มีการที่จะนะใครที่เป็นพนักงานประจำนะก็อาจจะทำอะไรเป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งและก็ไพ่ทักบอกว่าถึงแม้คุณจะมีเงินเข้ามือก็ตามมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก็ตามแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือคุณอย่าฟุ่มเฟือยให้คุณจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนซะนะคะและนะคะบริหารจัดการการเงินนะคุณก็จะไม่ช็อตเงินนะและคุณก็จะเหลือเก็บนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายแล้วนะคะไพ่สรุปว่ายังไงคะไพ่สรุปบอกว่าทุกอย่างประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณ คิดและก็ตั้งใจที่จะเริ่มหรือทำในเดือนตุลาคมนี้นะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนั้นเจ๋งมากเลยนะคะป้าหมอดูแล้วรวมโดยรวมดีจริงนะคะส่วนที่ไม่ค่อยโอเคก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของสุขภาพเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะอ่ะและก็นะคะพี่น้องขาเนาะมีโอกาสนะคะเริ่มอะไรใหม่ๆและประสบความสำเร็จใครที่สอบงานในส่วนของราชการก็มีโอกาสที่จะสอบติดได้ด้วยนะสำหรับหนึ่งไม้เท้าสรุปได้ดีมากนะเหมาะกับการที่คุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆจริงๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งเอาละค่ะทุกอย่างเป็นแนวทางแต่สำหรับคนที่เลือกไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ โดยรวมแล้วเยี่ยมเลยค่ะเอาละค่ะขอให้โชคดีสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะสีเขียวเข้มนะคะสีเขียวเข้มเป็นยังไงในเดือนตุลาคมนั้นนะคะไพ่แนะนำนะคะสี่เรื่องหลักหรือเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรบ้างมาดูกันค่ะขออนุญาตจับไพ่จำนวน สิบใบค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอาละใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองใบที่สามนะคะ ใบที่สี่ ใบที่ห้าใบที่หกนะคะใบที่เจ็ดนะคะอ่า แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะอธิษฐานจิตนะคะขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำเที่ยงตรงนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาอย่างนั้นกันเนาะเอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องค่ะเอานะ อ่ะ คราวนี้ คราวนี้นะคะขออนุญาตรวบไพ่ นะพี่น้องที่ละกองไพ่กองสีเขียวเข้มหรือกองที่สองนะคะมาฟังเฉลยกันนะคะป้าหมอจะเปิดไพ่ทีละใบนะคะใบแรกนั้นทักเรื่องอะไรนะโอ้โหตัวตนเยี่ยมมากนะคะราชินีเอ็มเพรสผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะบอกว่าคุณลำบากมามากแล้วคุณเหนื่อยมามากแล้วถึงเวลาคุณจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็คือคุณจะเป็นเศรษฐีนีแล้วคุณจะสมบูรณ์ทุกเรื่องแล้วนะคะคุณจะร่ำรวยแล้วอะ สุขภาพคุณจะโอเคแล้วคือไพ่ตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่สองถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะขึ้นราชินีเอ็มเพรสนั่นเองค่ะใบที่สองนะคะนะคะ อ่าสำหรับเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยใครที่กำลังเป็นโสดอยู่นะสำหรับผู้ที่โสดอยู่นะคะก็จะมีคนมายื่นถ้วยยื่นความรักมีคนจะมามาจีบเรานั่นเองนะคะใครที่เข้าข่ายแบบนี้นี่ก็บอกว่ารับถ้วยซะบ้างนะไม่งั้นจะขึ้นคันนะคะ <laughs> พี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่สองจะขึ้นคันนะคะอ่าฉะนั้นแล้วก็บอกว่าให้เปิดใจนะอย่าเซ็งนะคะนี่อย่าเซ็งเลยเนาะเพราะว่ามีคนนะคะยื่นความปรารถนาดียื่นความรักให้นั่นเองค่ะหรือใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก่อนหน้านี้เขามาขอคืนดีนะคะเราก็ต้องพิจารณาละค่ะนะคะว่าจะรับถ้วยเขาหรือเปล่าอันนี้ขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ล่ะในเดือนตุลาคมเนี่ยนะรอผลสอบเหรอจะได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องนะนี่จะได้รับข่าวดีนะคะหรือจะคิดที่จะทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับเครือข่าย ก็ตอบโจทย์นะคะพี่น้องนะนะอาจจะมีการเดินทางนะคะในระยะสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานเรื่องของสินค้าเรื่องของลูกค้าได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะต่อไปค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีค่ะนะคะมีสายเปย์มีคนอุปถัมภ์ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองแจ่มเหมือนกันค่ะนะคะนี่รับไปเลยนะคะ และก็ใบต่อไปนะคะนี่คราวนี้มาระมัดระวังเรื่องสุขภาพบ้างนะคะโชว์ในเรื่องของสุขภาพแฮงแมนเนี่ยก็คือไพ่ในลักษณะของว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะกำเริบได้นะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วให้เราระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสกำเริบหนักนะคะถ้าขึ้นแฮงแมนนะคะนี่แล้วก็อีกนิดนึงนะคะอย่าลังเลสงสัยอย่าตึงเครียดอย่าคิดเยอะนะคะอะไรที่คิดเอาไว้ในหัวและก็นะคะจะทำในเดือนตุลาคมนี้ก็ให้ลงมือทำนะคะอย่าลังเลสงสัยอยู่ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ทำติดกับแบบนี้เลยนะคะสำหรับแฮงแมน ใบต่อไปค่ะใบต่อไปนี่นะคะคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่าอ่าสมมติคิดเรื่องลบๆคิดย้อนหลังคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วไพ่ก็เตือนบอกว่าไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ในลักษณะรักหวนรักหวนก็คือเรื่องเก่านั้นเนี่ยจะกลับมาให้เราได้แก้ไขให้เราได้คิดฉะนั้นแล้วแนะนำบอกว่าให้เราคิดต่อไปข้างหน้าหรือทำปัจจุบันให้ดีนะคะพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองสีเขียวเข้มเนาะหรือกองที่สองนะคะนะเพราะว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วเราจะกลับไปแก้ไขใหม่ไม่ได้แล้วนะคะพี่น้องนะเหลือแต่ว่าทำปัจจุบันอนาคตดีแน่นะคะว่าอย่างนั้นต่อไปค่ะนะคะต่อไปนะคะเรื่องของการเงินยังไงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าไพ่ตัวตนจะขึ้นดีเวอร์ก็ตามนะเขาก็บอกว่ายังคงมีรายจ่ายนะคะหรือมีความกังวลในเรื่องของการเงินอยู่หรือบางท่านนะคะในเดือนตุลาคมนี้ก็มีรายจ่ายเป็นพิเศษนั่นเองนะคะถามว่ารายจ่ายมีแผนหรือเปล่ามีแผนอยู่ว่าต้องใช้และกังวลว่าจะได้มาหรือเปล่าอันนี้ก็อย่าได้กังวลนะคะถ้าเราทำปัจจุบันดีนะคะเราขายของนะคะเต็มที่นะคะลูกค้าเรามานะคะเรื่อยๆมาไม่ลดอย่างนี้เราก็นะคะบริหารจัดการการเงินได้นั่นเองนะคะนะคะฉะนั้นอย่าได้กังวลค่ะเนี่ยเห็นไหมคะกลุ้มเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลยนะคะกลุ้มเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลยกลุ้มถึงขนาดว่านอนไม่หลับนะใครถ้าเป็นแบบนี้นะคะในเดือนตุลาคมนี้เพิ่งจะต้นเดือนนะพี่น้องกลับใหม่เลยนะเราจะไม่กลุ้ม ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอเพียงคำนวณแล้วหาเพิ่มค่ะนะคะสิ้นเดือนเราก็จะได้ไม่ช็อตเงินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะอืมนะคะเห็นไหมสำเร็จนะในทุกเรื่องนะเพราะขึ้นสามถ้วยนะโดยเฉพาะในเรื่องกิจการการงานนะนะเห็นไหมนะได้ฉลองความสำเร็จนะหรือมีเม็ดเงินเข้ามาทันนะนี่ฉะนั้นใครที่กลุ้มอยู่ในเดือนในเดือนเนี้ยในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ ปลายเดือนมีรายจ่ายเนี่ยพี่น้องไม่ต้องไปกังวลค่ะนะคะเราสามารถที่จะจัดการได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะมีคนช่วยเหลือนี่เห็นไหมคะ มแล้วก็พี่น้องวันเออโทษนะคะพี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะสีเขียวเข้มเนี่ยนะใครที่มีพันธะสัญญานะคะกับใครเอาไว้เนี่ยก็พยายามทำตามพันธสัญญาซะนะคะอย่างนี้แนะนำนะบอกว่าชีวิตติดขัดโชคลาภไม่ค่อยมีในเดือนตุลาคมนี้พี่น้องที่เลือกกองไพ่กองที่สอง เน้นทำทานหนักๆหน่อยค่ะนะคะทำบุญให้ทานหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อเสริมดวงนะชีวิตของเราก็จะได้ลื่นไหลไม่ติดขัดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะหรือใครที่ติดสินบนเอาไว้นะคะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะหรือ องค์เทพที่เรานับถือทำให้ท่านหน่อยหนึ่งนะคะท่านก็จะได้นะคะปลดพันธนาการนะคะให้เราแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะเข้ามาการเงินก็จะไม่ติดขัดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะป้าหมอถือว่าไพ่ออกมาในลักษณะกลางๆไม่ได้แย่นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะเอาละนะคะขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับผู้อื่นได้มาเสี่ยงทายเลือกกองไพ่กันค่ะนะคะเอาละค่ะป้าหมอ อวยพรนะพี่น้องทั้งนะคะพี่น้องที่มาดูคลิปนี้พี่น้องที่เห็นคลิปนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนั้นนะคะโชคดีนะคะมีงานนะคะโชคดี มีเงินมีโชคลาภโชคดีนะคะเจอคนรักแท้ค่ะและโชคดีสุขภาพดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ